สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ คลิปนี้แนวทางของอาจารย์เซียนขาข้ามโขงเนาะค่ะ โอ้ย เสียดายนะ แอดบ่ได้เว้าสู่ FC ฟังเนาะ แอดมัวแต่ไปไหว้พระไหว้เจ้าอยู่ มื้อนี้กลับมาก็ช่วงเที่ยงกว่าๆ จะบ่าย บ่ายกว่าแล้ว คุยกับอาจารย์ มี FC หนึ่งท่านเนาะค่ะ ที่โทรมาถามว่า อันที่เด็ดเลขฝันเลขโค้งสุดท้ายของอาจารย์เซียนขาเป็นตัวใด เพิ่นว่านะ แอดก็เลยโทรไปถาม เสียงกระซิบนะคะ มีเสียงกระซิบ ก็เลยบ่ได้อัดคลิปให้ เพราะว่าเวลาบ่ได้นะคะ เวลาจำกัด เสียงมากระซิบอาจารย์บอก 076 ว่าซั่น มานอนอยู่เฮ็ดอีหยัง คือบ่ไปซื้อเลข เพิ่นว่า เสียงกระซิบมาบอกอาจารย์มื้อนี้เนาะค่ะ น่าจะประมาณช่วงคุยกับอาจารย์ในช่วงบ่ายกว่าๆ บ่าย 2 โมงกว่าแล้วเนาะค่ะ ที่แอดคุย คันบ่ซั้น FC สิได้กันอยู่ดอกนะคะ เพราะว่า โอ้ยเนาะ เสียดายแทน มานอนอยู่เฮ็ดหยัง คือบ่ไปซื้อเลข 06 067 เอ้ย 076 เพิ่นว่าจั่งซี้ แอดมันเขียนไว้อยู่แหม ก็เลยว่า โอ้ เสียดายเนาะ นี่ๆๆ เดี๋ยวสิว่า นี่ค่ะ นี่ค่ะ เลขความฝันของอาจารย์เนี่ย แอดเขียนไว้อยู่นี่แม่นี่ เห็นบ่ 067 น้องชายเพิ่นมาให้แฟนอาจารย์เซียนขา 197 แต่ว่ามากระซิบอาจารย์ 067 ว่าซั่น โอ้ย เนาะ ตัดเด่น 07 06 67 สามตัวก็ได้แล้วเนาะค่ะ คุณพ่อแม่ อ่ะ เป็นหยังเนาะค่ะ ไปคลิปนี้เป็นลาวเพื่อนบ้านข้ามโขงไปด่วนๆ เนาะค่ะ ขออนุญาตโกรธเจ้าของแหน่จักหน่อยนะ นี่ค่ะ นะ งวดที่ผ่านมาเข้า 8 ตัวเดียวเนาะค่ะ มา 668 นะ มาตามต่อตามใหม่บัดนี้ อาจารย์ให้มาแล้วเนาะค่ะ แนวทาง ตัวใดบ่ทันได้ออกนะคะ ตัวไหนที่ยังไม่ได้ออก รัฐบาลไทย เอามาตามลาวเบิ่งนะคะ ตามเพื่อนบ้านลาววันนี้ เลขอาจารย์เซียนขามักจะเป็นจังซี่ล่ะ แนวทางรัฐบาลไทยเห็นไหม บอกคุณแม่ เลขธูป 242 บอก อ่ะ อยู่ไส เดี๋ยวนะ ปู่ไหนเข้าบ้างนะ เข้า เดี๋ยวสิทำคลิปอันสรุปแนวทางรัฐบาลไทยอยู่นะครับ นี่ค่ะ อาจารย์เซียนขารัฐบาลไทย เลขธูป <coughs> ลองเอาเลขธูปวันนี้นะคะ เลขธูปของมื้อนี้เนี่ย ลองไปที่ลาวมื้อนี้เนาะค่ะ 424 เลขธูป เพราะว่าเคยออกแตกฮอดสามตัวนี่ แล้วก็เลขหยังที่อาจารย์เพิ่นบ่มาเนาะค่ะ ก็มี 456 แม่นบ่ ลองเอา 4556 นี่ ไปเพื่อนบ้านลองเบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็ 424 เนาะ เนี่ย 68 ที่อาจารย์ฝันว่าผู้หญิงให้เบิ่งหน้าผากไปลาวแล้ว บ่ได้เอามา นี่แอดก็บ่ฉลาดพอแล้วก็หัวช้าแหน่จักหน่อย บ่แม่นจักหน่อยแหละ ช้าหลายอีหลีนั่นล่ะ เอาไปเพื่อนบ้านด้วย 424 นะคะ เลขธูปเคยแตกสามตัวย้อนหลังอยู่บ่อยๆ เนี่ย มาค่ะ ไปอย่างเร็วนะคะมื้อนี้ อาจารย์เซียนขา เนาะ ใครโทรมาจ๊ะ ปู่เสือ เดี๋ยวนะปู่ ฮัลโหลค่ะปู่ ปู่ ฮัลโหล บ่ได้ล่ะ บ่ได้โทรแล้วค่ะปู่ <laughs> บ่ได้ ท่านก็ โอ้ย ปู่อัดคลิปอยู่ตอนนี้ เพื่อนบ้านลาวพัฒนาให้เพิ่นก่อน จั่งสิเฮ็ดไทยแหมค่ะปู่ โอ้ สุดยอดมากค่ะ รัฐบาลไทย จ้า จ้า เขียนผิดเลยบัดนี้ อาจารย์เซียนขานะคะ บ่แม่นเซียนนา แฮงฟ้าวเด้อบัดนี้ <laughs> เอา ขออภัยนะคะ ฟ้าวไปนิดนึง แอดรีบ อาจารย์เซียนขา ลาวนะคะ ของวันที่ 16 กุมภา 69 นะคะ ตรงกับวันจันทร์ หลังจากไทยออก ด่วนแน่รีบแน่จักหน่อยนะคะ เดี๋ยวบ่ทัน ย้านผู้ตามบ่ทันนะคะ บางท่านอาจจะไม่เห็นนะคะ คลิปบ่เด้งเนาะ เพราะว่าแอดโหลดคลิปติดกันมากๆ เลย อาจจะคอมเมนต์ให้แหน่เด้อค่ะ เปิดค่าการมองเห็นนั่นแน่ เพราะว่าถ้าคอมเมนต์มามีการคอมเมนต์หลายๆ เนาะค่ะ การตอบกลับมากๆ เพิ่นจะเปิดค่าการมองเห็นให้เนาะค่ะ อ่ะ ลาววันนี้เนาะค่ะ ของอาจารย์เซียนขาให้มาแล้วเนาะค่ะ 16 เดือน 2 69 1587 นะคะ 1587 นะคะ แต่ว่าอาจารย์เซียนขาฝันเห็นโจพารวยว่าซั่นเพิ่นว่า มันบ่ทันออก เพิ่นฝันเห็นโจพารวยไปแขวนเปนอนอยู่ท้ายรถว่าซั่น ยังไม่มาเนาะค่ะ อาจารย์เซียนขาฝันว่าเห็นโจพารวยไปแขวนเปนอนอยู่ท้ายรถเมื่อเช้าเมื่อคืนนี่ มาเบิ่งทะเบียนรถของแอดเนาะ อาจารย์ให้มามีหยังแหน่ 43 เนาะค่ะ 43 43 41 เนาะค่ะ 45 อ่ะ แต่ว่าเคยไปลาวเนาะค่ะ อาจารย์เคยฝันแบบนี้ ฝันเห็นโจพารวย แล้วเคยฝันมาบ้านโจพารวยเนี่ย ถ้าเลขบ้านออกเนาะค่ะ แตกสามตัว แต่ว่างวดนี้อาจารย์บอกเมื่อเช้านี่นะ บอกว่าฝันเห็นโจพารวยแขวนเปนอนอยู่ท้ายรถตัวเองนะคะ ทะเบียนรถของแอดนะคะ ขอพูดเลยเนาะ ถ้ามันมา ถ้ามา ทะเบียนรถของแอดคือ 7434 เนาะค่ะ อย่าลืมตัดเลนนะคุณพ่อคุณแม่เด้อ มื้อนี้จุดธูปนะ แอดจุดธูปที่ร้านเนาะ จุดธูปที่ได้ เดี๋ยวนะ 63 เนาะ อัน 334 ธูปฝั่งซ้ายมือ 334 ธูปฝั่งซ้ายมือนี่ 334 ธูปฝั่งขวามือได้ 964 หรือ 469 นี่ล่ะ แอดขอรัฐบาลไทย ปรากฏว่าเพิ่น 63 เพิ่นไขว้กันมาจั่งซี้แหมค่ะ เพิ่นบ่ได้มาจั่งซี้ เพิ่นเข้าตรงนี้เนาะ ขอลาวบัดนี้ ฝั่งขวามือขอลาว มี 334 เลขธูปที่ขอจุดมื้อนี้นะ ฝากไปกับอาจารย์นี่ล่ะ ขอฝากเลขธูปแอดโจพารวยแล้วค่ะ ไปกับอาจารย์เซียนขาเนาะ เพราะแอดไม่มีเวลาแล้ว มันด่วนไหมคะ ลาวมื้อนี้ นี่ค่ะ ฝากไปกับเลข ไปกับของอาจารย์เนาะ ของแอดเนาะ แอดมิน เอา ลาว เลขธูป 334 เนาะค่ะ ฝั่งนี้คือ 694 เนาะค่ะ นี่เลขธูปของแอดเด้อค่ะ จุดสองอัน เอาแบบด่วนๆ เบิ่งเอา ปรากฏว่าขอรัฐบาลไทยวันนี้ไปไหว้เจ้ามาเนาะ ไหว้อยู่บ้าน เนี่ย ปรากฏว่าจุดธูปน่ะ ฝั่งนี้ขอรัฐบาลไทย ฝั่งนี้ขอลาวเพื่อนบ้านข้ามโขง ปรากฏว่ามันมา 63 จั่งซี้แหม โอ้ย แอดก็เอาแต่ 334 กับ 694 เนาะค่ะ ย่านก็บ่ได้เอานี่ เอาบัดนี้ลองเบิ่งนะคะคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าขอลาวเพิ่นไว้เลยค่ะ ขอลาวด้วยไทยด้วยเนาะ นี่ค่ะ ฝากไปกับอาจารย์ด้วยนะคะ ฝากไปกับอาจารย์ ฝากไปกับอาจารย์เซียนขาด้วยนะคะ เพราะว่าแอดทำคลิปลาวมื้อนี้ก็คือคลิปสุดท้ายของวันนี้ สาวเยอรมันบ่เห็นเพิ่นโทรมาเนาะ คือเงียบจ้ะ รัฐบาลไทยก็บ่ได้รับสายกันเมื่อคืนนี่ เพราะว่ามันฉุกละหุกนะคะ ก็น่าจะเป็นคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปหน้าเนาะ 1587 เนาะค่ะ เลขของอาจารย์ 1587 ตรงบ่ 4 กับ 7 นะคะ 43 41 45 ที่อาจารย์จับให้นะคะ ฝันว่าไปนอนอยู่ท้ายรถว่าซั่น เอ้า เลขที่ทะเบียนรถของแอดกะ ตามนี้ ตามความฝันของอาจารย์ เดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยวแอดติดภารกิจขอโทรกลับตอนหลังเนาะค่ะ อ่ะ ตามนี้คุณพ่อคุณแม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่มารับชมรับฟังเนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเด้อค่ะ คุณพ่อแม่เด้อ ขอให้ร่ำรวย ขอให้เฮงให้ปัง ข้ามโขงมื้อแลง ขอให้แตกสามตัวเด้อ เนาะ อาจารย์เซียนขาเนาะค่ะ ขอให้รวย ขอให้รวย พูดดีคิดดีทำดีก็ขอให้ยิ่งรวย ยิ่งรวยเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ